คลิปนี้ก็เป็นคลิป full game ใน rank นะครับ เป็นเกมที่ผม timing ดีมาก สวนกับเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ timing เสียจัดนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอฝากร้าน Lemon Shop ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา อาร์ ซิ Credit นะครับ ไว้ซื้อ skin ต่างๆในเกมนะครับ คิดจะเติมคิดถึง Lemon นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
Five seconds to insertion.
มอซี่ ชุดขาวไอ้เหี้ย
บอล
อ่า spawn
Located a bomb.
spawn หน้าต่างไอ้วี
Make your way to its location and defuse it.
พี
ยังไม่ขึ้นบาวนะยังไม่ขึ้นบาวนะยังอยู่
มันอยู่ปะ
มีกล้องอ่ะ
ขอข่าวล่าสุดอ่ะ
ข่าวล่าสุด หลังจากนั้นก็ไม่
โดนให้โดนให้เดี๋ยวโดนเช็คให้ทับพานมันปิงขึ้นบาวแล้วขึ้นบาวแล้วมันซี่อ่ะอยู่ชั้นชั้นสองชั้นสองสองตัวนะครับคานกับมันซี่
มีตัวอยู่ไมนิ่งด้วยมั้ยยิงสวนผมมา
อ๋อไข่แม่งเป็นคนยิงจากไม้ประตูหน้าต่างไม้นี่วะรอด
อุ้ยเชี่ย ป่าพลาด
ซีพิลล่า
เชี่ยกู
บ้าน
กูเจาะเข้าไม่ได้ทุกคน
มิดลายล้ม
กูเจาะเข้าไม่ได้
วิไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ลง
สแนปว่ะอยู่พิลล่าอยู่เลยมีกล้องแฝงนะจ๊ะ
รับกูแน่
เรียบร้อย
Drop the
เยเกอร์ป่าช็อป
อุ้ยไม่ตายได้ไง
Down to one friendly.
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ดับแดงระยัดมันเนาะมีตัวอยู่ช็อปล่าสุด
โอ้แฟด
โอ้โอ้
ไม่ใช่
อ้าวสาระนี่ ว่ะ
Op four eliminated all friendlies.
เจาะ แบบนี้เจาะแบบนี้เข้าจากไหน
กูเจาะผ่าน <laughs> ป่าพลาดนิดหน่อยเฮ้ยคุณนายตี้เดี๋ยวครับคุณนายที่ไหน
เจาะแบบนี้เข้าจากไหน
<laughs> ใจเย็นคนเราก็มีพลาดกันได้ใช่ไหม ให้กูจอดไหนจอดหลังไว้จอดหน้า
ไม่รู้ จอดสมอลไปเลย
โอเคจอดสมอ จอดสมอกับใหญ่เลยงั้นตีหน้าเลยตีหน้าตีหน้าจบจบ
ตีหน้าได้ตีหน้าได้ดูแล้วไม่น่าไม่น่ามีเยเกอร์ มีมีลิชั่นกับลูกตอนเนี้ยแคสเซิล
Ten seconds to go.
ผมต้องไปคุนหัวอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องแล้วมั้ง
ขุดขุดไว้ก็ ดีขุดไว้ขุดขุด
Five seconds before insertion.
ขุดขุดไว้
เออขุดก็ดี มันใช้ Castle ปิดหน้าต่างสมอ
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เปิดหาเอาโด ข้างล่าง ลองสปอนที่มอสซี่มีลีชั่นแล้วก็
สี่ชุดขาวอีกแล้ว
ลูก มันยืนยืนพีคยืนพีคหน้าประตูหน้ายืนพีคประตูหน้า
สอง
ไปสอง
โอ้
What the fuck
ออนไลน์กัน
ต่อดิ
เป็นไง
โมให้
อยู่เป๊ป
เข้ามาแล้ว
เป๊ปสองตัวเลยนะ
ยิงกล้องก่อนเติมเสายิงกล้องไหม
เพื่อนเต็มหน้าเลยเพื่อน
เจ้าหลัง
ยิงกล้องไหมนะ จอดล็อบบี้ได้ป่ะจอดจอดเบเกอรี่ได้ป่ะ
กล้องอะไรทำไม
คอเต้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 ตายคอเต้ตาย จอดไอ้เอ็ดเอ็ดอยู่ไหนอะ
Four last operator standing.
ยิงเก็บดิเก็บเข้าไปไอ้
เออเป๊ป
สวย
Op four neutralized. Mission successful.
เชื่อกูได้สามคิวแบบฟรีๆเลยว่ะแม่งเดินปาดหน้าเป๊ปเดินซ้อนลายกันหน้าเป๊ป
โดดแน่เชื่อ กู
Insertion in five seconds.
Castle อยู่แล้ว
A bomb must be located and defused.
โอ้ timing
โอ้ทำนิ่ง
เลย
กูเล็งไม่ออกไอ้สัส
กูออกไม่เล็ง
เขาแม่งโดน
เล่นกล้องรอเลย
มันลงไปข้างล่างแล้วนะ อยู่ mining เอ้ยอยู่ dining ตอน dining
ที่เราไม่ไม่มีที
ไว้
อะไร
จอดดิ
อ๋อ โทษที กำลังจะไปเปิดหน้า
อ๋อโดดอะเท้าบันไดแดง
เหลือไว้อันหนึ่งเฮ้ยอยู่ที่เป๊ปที่เป๊ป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 
เป๊ปตัว
เป๊ปถอยไปละ
เป๊ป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 
เป๊ป
ถอยไปแล้ว
ไอ้ยอบกอบ้าหลัง
กูว่าแล้วอยู่หลัง ตอนแรกล็อกอยู่แต่มัน กูนึกว่ามันอยู่เป๊ ป
Down to one friendly.
บันไดแดงตัวนะ
แดงแล้วก็ในคิเช่น
Bomb has been located.
โอ้ my god
สองสอง
รอ
อ่า
Defuser is no longer in your possession.
ข้างบนยิง
All friendlies have been eliminated.
ใช่นี่หว่า
ข้างบนมันละเนารัวๆเลย
ตีนพ่อ โอ้โหตีนทะลุ
ทามมิ่งสุดยอดมาก ถอยผมโดดงาน
โดน
ไอ้สมอลเบย์ก็เจาะ
ไม่มีมิวอะ
โอ้เกิดฝั่ง เกิดฝั่งเบเกอรี่สามตัวสี่ตัว
Down to ten seconds. Five seconds left.
เฮีย เซฟโดนโคตรดี
ไม่ไม่ได้ save ไม่เอาเข้าตึกเลยสี่ลำอะ
Bomb location secure.
อยู่นอกเบสี่ลำโดน
โอ้ยเจ็บตัวนึงเชื่อ
เกิดฝั่งไว้ตัวหนึ่งฝั่งเบสี่ตัว
มีหญิงนะเสียงเหมือนปืนหญิงเลยอะ
timing มึงดีมากไอ้เหี้ยเบเกอรี่เข้าแม่งเข้าไวเลยไม่มีโดนด้วย โดดโดดออกเบไปแล้วโดดออกเบไปแล้ว
ระวังไหลแดงนะ
หรือไม่ก็ขึ้นแนวไปแล้วอ่ะแค่นั้นแหละหาไม่เข้า ไม่มีกล้องเบ เบไม่มี โลมากอะแอดอะ
เอาโลสองตัวดิ
จบแล้วจบแดงแล้ว
ไอเบสก็ยิงยิงเจ็บ
ใครโดนแฟดอะ สกายไลท์สกายไลท์ระวังโดดแฟนนะมันทุบบ้าไวไหน มันนิวแฮดตัวหนึ่งนิวแฮดนิวแฮดตัวหนึ่งข้างบน
ถ้าดรอปนี้แฮดแล้วบอกได้ปะ เสียงห้อยฝั่งค็อกเทลก็มีนะ นี่ไงมันทุบเฮเว่น
ห้อยห้อยบอกนี้
ลง มาโดนเข้าไม่ได้
Op four
ตายสเลป
สวยก็ว่า
ออฟเลส
ไม่ได้กล้อง
แอดอยู่นิวแฮดแอดอยู่นิวแฮด
แอดเจ็บมากเลย อาจารย์ไม่ต้องดันก็ได้รอคอพี่อ่านมาเลย พี่อ่านพี่อ่านเล่น
ตายนิวแฮด
หลังคาตัวนึง
โลตายหนึ่ง บนรูฟสกายไลท์ตายตัวสกายไลท์ตาย
หลังคาตายหลังคาตาย
อยู่เลสหรือไม่ก็เลสล่าสุด เล่นกล้องอยู่เลส
ล่างวะ
ล่าสุดเล่นกล้องอยู่เลส ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน
โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
บนแฮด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 เขาอยู่อยู่ล่างเลสเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างเอ้ยอยู่ top red อะ top red
ท็อปเลส
top red
รอได้ไหม
ไม่ไม่ไม่อยู่บน
เอออยู่ top
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โคตรเจ็บ
ไหน
อยู่ top red ละ
อยู่ข้างใน เลสอะข้างในท็อปเลสอะ ดูกล้องไหนที่ไหน
ดูกล้อง
เท่าไหร่มันจะตายวะที่เลือดกระฉูดหลายรอบ
ไป
Op four eliminated. Mission successful.
โอ้โหมีไฟรอซะด้วยเฮีย
รู้ว่าคุณจะสวิง
อะไรของมันวะน่ะ
โอซ่ายังใช้กระจกตั้งบนรูฟได้ไหม
ดูอยู่แล้วโดนไฟตีน
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจฮะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ผมลองแล้ว
คุณแดนนี่ไปเนี่ยครับ
ไม่ได้ตั้งแต่แพทที่ต่อมาจากที่มันทำได้อะ
เอากันแมกเนตมันหน่อย
กัน magnet เอา magnet มาใช่ไหมมาใหม่
เอาตัวกันแมกเนตมาเลย
ทำแล้วไซส์เบเกอรี่ให้หน่อย ไม่โดนสดเปิด
เฮ้ย what the fuck
Ten seconds.
ไม่ได้กล้องสักตัวเลย
ได้ละหนึ่ง
Five seconds to insertion.
ให้ผมทำ rotate หรือแล้วไซนะ
Bomb location secure.
ไม่เจอ
My magnet will protect us.
เอ้ยเชี่ยไม่ได้เล่น
Perimeter defense
ด่วนๆอันนี้
เรียนอะไร
เบเกอรี่เล็ก
รอ
เรียนอะไร
อย่างนั้น หน้าเบหน้าเบ
ตัวอะไรไม่รู้ตาย
ไอตัว
ไอคิวตาย ยิงแบงมั่วเจอกูแบงคืน
จัด
ดูกล้องสมอลไว้
มีโดนเช็ครีเซ็ต
ข้างหน้าตายหนึ่งเดี๋ยวนะสมอลเบย์ตัวหนึ่ง
สวย
Perimeter set.
เหมือนรีเซ็ตจะเข้า
โดนโดนเช็ค
Online.
โดนเช็คหลังอยู่ หน้าต่าง วี พี จะเข้าหน้าต่างไดนิ่งเข้าแล้ว
มีกล้องมีกล้องดูให้หน่อย
ที่ล็อกมันปิง
เข้ายัง
ปิง
ดูอยู่
ปิงอยู่ปิงอยู่
มันจะปาดนะ
ปาดฮาเว
โอ้โหปาดฮอลเวย์
สองตัวว่ะ
เข้ารีเซ็ต รีเซ็ตสามตัว
สามตัว เน็ตเน็ตข้าม
พี่อาร์ไม่ต้องดูกล้องแล้วผมดูให้
มาซ้าย กูโดนยัดว่ะเฮีย
ไม่พี่อยู่ในโพสเซตได้ไหม มันเปิดเปิดเปิด castle ไม่ได้กำลังจะทุบทุบอยู่ มันล็อกหลังล็อกหลังล็อกแฟงมันจะเน็ตจะเน็ตใส่ประตูจะเน็ตใส่ประตู
มันโดดโดดรอตรงปลา ถ้ามันโดดมาไม่รู้
คือกูเคาะจากสมอลได้แอม
เฮ้ยมันเปิดไม่ติดสักอันเลยมันปาเน็ตมันปาเน็ตไม่ติดเลยมันทุบ
อ่า
มันจะเข้ามันมันจะยัดยัดยัดสามตัวยัดโคเซตสามตัวพี่อาร์มอยู่นิ่งๆเลย
อ่าสามตัว
อ่า
อยู่นิ่งรอเลย
โดดเข้า มีตัวมีตัว
รอน่าจะรอโดดอีกตัวจะโดดตัวนึง
โดดเข้าอีก
Defuse ดับ
โดดแล้ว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 สวยอีกตัวนึง บายาวอีกตัวนึงบายาวอีกตัวนึงบายาวบายาวบายาวอีกตัวนึง
One op four remaining.
รอได้รอได้รอได้แอมเล่นเล่นมุมโดดมันยังไงก็แพ้
รอเลยรอเลยรอเลยเลย
ถ้ามันเคาะกูยิงตีนถ้ามันเคาะกูยิงตีน
Defuse ดับเลย
เดินมาแล้ว
มึงมึงเล่นมุมปิดแอม ให้มันโดดเข้ามาหา
อ่า นอนอยู่
กำลังไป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 
มึงเพื่อน
ผมรอเคอจากฮอลเวย์
เออรอคอยเลย
กำลังจะโดด
Op four eliminated.
โดดมาไงก็ตายเชี่ย
Successful.
ควายโดนมา
มุมเนี้ย
มันยืนโง่
ตายสองตัว
หายพอช็อตพี่
เดี๋ยวเพลย์
มาคัมมาคัมมาคัมมา
ฮะ
คัมแบ็คคัมแบ็ค
comeback อะไร
ไปอิสราเอล
สองหนึ่งไม่น่าเรียก comeback มั้ง
คัมแบ็คคัมแบ็ค
เรียกคำบูด
กระโดด คำบ่อย คำใด
เฮ้ย เดี๋ยวจบตอนนี้ผมไปอาบน้ำเดี๋ยวผมกลับมา
บิด
ปิด ปิดแล้ว
<coughs> บิดไง
อ้าว
ชัดปิด
ฉัดบิดไรฉัดนั่งเล่นแต่เช้ากับกู
บิดทั้งปีเลยเหรอ
<coughs> ฉันแม่งสุดยอด
กูก็เล่นแต่เช้าปะไอ้สัตว์
เล่นแต่บ่ายบ่ายบ่ายแล้วบ่ายสองบ่ายสามว่าพี่อาร์มอีกคนนึงเนี่ย
ใช่
ก็พร้อมกัน
Protect the bombs.
ก็พร้อมกันนั่นแหละไอ้เหี้ยมีแต่พี่แกบิดคน
พร้อมกันนั่นแหละ
พร้อมกันไม่เจอกันนะ
เดียว ไอพี่บอกรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วตั้งแต่แพ้ <laughs> มันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs>
แพ้ไง แพ้สองเกมปะ
เกมเดียววันเนี้ย
เกมไปเกมเกมเดียวไป
วันนี้ timing มันอยู่ฝั่งเราไอ้เหี้ย
มาบอกว่ามันสลับบางตาก็คนบางคนทำมิ่งมาบางคนก็เล่นไม่ดี
ภาพมา
ทำ rotate ให้หน่อย ไม่รู้ว่าเลนฟอร์สองแผ่นไปเลยก็ได้ สองแผ่นเลยดีกว่า
Five seconds left.
เรนฟอร์สไอเรนฟอร์สไลบรา รียัง
Protect your bombs from being defused by Op four.
ฮัลโหลเรนฟอร์สไลบาร์ยังปิดปิดประตูไลบาร์ยัง
ตรงนี้ยังไม่เรียนนะบา รูทีนยังไม่ได้ทำด้วย
มีของเตือนไว้ไหลไว้เนี่ย
ไม่มี ไว้ยังไม่เปิดประตู มีโดนอยู่นอกรีเซ็ตมันยังมันมองโดนเที่ยมองเที่ยอะไรวะ
มันขุดอะไร
มันเล่นกล้องอยู่นี่
มันยิงประตูหน้าต่างอยู่
กล้องอยู่ไหนมีกล้องแถวนี้ปะ
มันเลิกเล่นละ ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็น
เฮ้ยเฮีย
ขุดไหนอะขาวเหรอ
ข้างบนมาเหรอ
แดงแดง
เปิดเปิดแดง
เหยียบแถบตัวนึงข้างล่างซ้ายสวย
ที่เฟรมโคตร drop
เป็นได้เสมอ
เจาะ จอแดงจอแดง
แถบ ใต้เตียง
เฟรม drop มาก
ต่างห้อยนะต่างห้อย
ใต้ตีน
หน้าต่างมินิบาร์
มันมันล็อกขึ้น อยู่ตู้แอร์ตัวนึง
อยู่ล่างแดงล่างแดง
โอ้เฮียดับแล้วแดงอะ
แดงโดน
เข้ามาแล้วเปียโน อีโฟได้ปะ
อยู่ไหนนะฮะยาใครเล่นพิจิวอ่ะโอ้โห
ล่างแดง
ดันฮอเวฮอ
Op four found a bomb.
เวไว้ฮอเวไว้
You must defend it.
อย่าโลตัวหนึ่งอ่ะข้างบนอ่ะ
เวลงนะไว้ลง
เฮ้ยมันเล่นกล้องอยู่นี่
ไนตี้ไนตี้
เยี่ยมเลย
แล้วก็หน้าประตูประตูจะเข้า
แอร์ตาย
บนหัวบนหัวบนหัว
ขาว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 
พิลล่าตัวนึงพิลล่าตัวนึง
ตายที่ไอ้
พิลล่าแล้วก็ข้างบนพิลล่าสองตัวแล้วก็ไว้
แคทระวังแคทดอก
พิลล่านิวแคทแล้วก็ขาว
เล่น โอเค
One friendly operator remaining.
โอ้หลอกกลับแล้วกลับแล้ว
ไม่ดอกบน
ดรอป ข้างบนตัวเดียวนะฟวย
อืม
ตายแล้ว
อีกตัวปะวะ
ล่างหมด
ไม่ชัวร์นะแรมไปไหนแล้ววะแรมน่าจะ
เหลือข้างล่าง
drop ไปแล้ว
แลมไปข้างล่างไปดู ไว้
จะขึ้นไว้จะขึ้นไว้ บี สวย
One op four remaining.
แดงขึ้น ขึ้นมาแล้วแดง
แดงแดงอันปิง
เดินออกประตูแดง
เจสิก้า
แค่ช็อปแล้ว
เดินไปนิวแฮดนิวแฮด
มาประตู
ไม่มันเป็นโน
ดีไฟได้บอย
อืมไปชิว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 
เดินไปขาวไม่ต้อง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  ไปขาวแล้ว
เดี๋ยวไปห้องน้ำเดี๋ยวไปห้องน้ำ
อ้อมอ้อมอ้อมไปอ้อมไปหลังมาละ
อ๋อเหใช่หวานเจี๊ยบ
รอแพนได้รอแพนได้
ไม่กล้าแพน หรอก
Fifteen seconds left.
สแกนรอสแกนนะ
เงียบแป๊บ
มันไม่กล้าแพนมันคิดว่าเข้ามัน
Time expires in ten seconds.
ดรอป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 
Five seconds to go.
ไปนู้นวะ
บันไดนิ่งมาก
แอนไดนิ่ง
โรเทตซ้ายมาซ้ายซ้าย
Op four has placed the defuser. Destroyed.
อุ้ยโทษว่ะ
ใช่
ใช่
Mission failed. All friendlies were eliminated.
เฮ้ ยโทษที แม่งเอ้ยโทษ
สวยกับสวย
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินคอหายาวอ่ะหายาโดนยิงไหนอ่ะ
ล่างแดง
ผมไม่ได้ยินนะผม คิดไม่ทันเลยว่าตรงไหน
Bomb. Be advised your drone has located bomb.
จะดูโดนสามนะ น่าจะมีโซลิด
อิมแพกอะไรวะ
โดนหนึ่งแล้วตรงไหนดูได้ตรงไหนดูหนึ่งโดนโดนหนึ่งโดนหนึ่ง
อุ้ยโซลิดอยู่ล่าง พิล่า
คือโดนหนึ่ง
โดนหนึ่งโดนได้โดนหนึ่ง
Ten seconds to go.
เรียบร้อยโดนกูแตกไอ้เหี้ย
โดน โดนสองอยู่ขาว
ไอ้ดูโดนสามวะ
โดนกูแตกแล้วมันไปเจ้าของมึงพอดีเดี๋ย
Five seconds to go. You've located a bomb.
ล่างไว้มาตัว หนึ่ง
เรียบร้อย
Make your way to its
อ่ะเห็นไหม
ล่างไว้มาแล้วห้อง
location and defuse it.
ใช่โซลิดปะ
ไม่
โซลิดเอง ห้องแตกละ
เฟรมก็ดรอปชิปหาย
ทำนี้ตาย
เอ๋
ระวังขาวแล้วเนาะพี่ระวังระวังขาวระวังประตูขาว
มันเป็นแฮชซี เอ็นซีโยเว
เรียบร้อยอายากูไม่ได้เล่นนกเกมแล้ว
วิ่งข้างใน
โอ้ยเหี้ยโดนยึด
มี
มาโดนละ
ตัวอะไรตายนะ
ผมทิ้งโดนไว้บันไดแดง
อาซาอาซา
มันมีตัวข้างล่างปะวะ
มีโซลิดโซลิดอยู่โซลิดอยู่เทนอยู่เทนอยู่เทน
ใช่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 
ไมนิ่ง เดินไมนิ่ง
กูลงไปเอาเชนก่อนแป๊บนึง
อยู่ตรงเนี้ยตัวนึง
เอาโดนเอาโดนโดนจี้ได้ไหม
ดูกล้องหน้าระบายให้หน่อย
เดินไมนิ่งแล้ว
โดนจี้หน่อย
ลากยังอยู่ป่ะเห็นมีคนเห็นเห็นตัวไหมไม่ได้ล็อกกลับ
ถ้าล่าสุดมันยังไม่ออกอ่ะ มันก็ยังอยู่ในไมนิ่งนั่นแหละ
โดนให้กูโดนให้กูโดนให้
เอ้ยอยู่ขวาเจนี่
ล็อกกลับเทนอยู่ล็อกกลับเทน
เฮ้ยไม่โดนหัวไอ้เหี้ย what the fuck เหี้ยตายตายตายโซลิดตาย
ตายยัง ขาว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 
กล้องแฟงอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้องฟังเลยดีกว่า
ข่าวลิเชนนะ
ผมเดินเข้าเปียโนได้ไหมอ่ะ
เจอเข้ามา ปีด
ไปนอนอยู่นอนอยู่ขาวนอนอยู่ขาว
Recover the defuser.
อ๋อโดนอะไรอ่ะ
เอาเวขาวเอาเวขาว
ตรงไหนขาว
เกต
อยู่ประตูประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำ
เอาไปเขา
เจาะเจาะเข้าเจาะ
ปาเกแล้วเกแล้วก็ปาเก่า
ดันจะดัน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 
ไป
ตายตายตาย
เดฟีดอะล่าสุดอะไอ้มอซี่
มอสซี่ฟิตมอสซี่ฟิเซอร์ โดนโดนให้ใจเย็นใจเย็นเย็นหนามให้
ไปฮอไว้แล้วมั้ง
หลังบ้าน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  หลังบ้านยาว
ตายมาสิ
Op four last stop standing.
ตรงท้ายขาวล่าสุด
โดนให้โดนให้โดนให้
ตัก
ล่าสุดมาอยู่ขาวอ่ะ
อืม
ขาวขาว
โรเทตโรเทต ไปฮอลเวย์ฮอลเวย์ไม่มีโรเทต
ห้องขาวห้องขาว
แฟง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 
หน้าห้องน้ำพอมีหน้าห้องน้ำเข้าน้
น้ำน้ำ
กูแพนได้กูแพนได้กูแพนได้
ำเข้าโน
โนเป็นโน
เข้าโน
เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแปดสิบห้องน้ำห้องน้ำสวย
เออ
ไป
สวยครับ
เชื่อ
Op four eliminated. Friendly mission successful.
อ๋อ
เซ็งโคตรแย่เลยวะ
บอกไม่แย่สกอร์กูก่อนเลย
อาญาบอกลุงกูด้วย <laughs>
ไม่ยังกำหมัดเลยที่อะไรก็ไม่รู้
อายากูไม่ได้เล่นโนเกมแล้ว
แม่ เจอแต่ที่อะไรก็ไม่รู้
ซ้ายไหนซ้ายไหน
เป็นบนแหละ
บนนะ
เราชนะหมดเลยนี่อืมโยชั้นสอง
อาซาได้อาซาได้เดี๋ยวขอเรื่องขับขันตอนนี้
เพราะว่าเราเก่ง
เล่นตัว
เล่นแท็บบ้าง
หน้าซ้ายหน่อยเด็ก
Secure the area. Keep the bombs protected.
โดนนอกเบเกอรี่เอฟเฟกต์ โอ้เบเกอรี่สามโดนที
Ten seconds to insertion. Down to five seconds. Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser.
หลับไวมาก
อ้าวเชี่ย โอ้ my god
อยู่อะ
โอ้ย
Op four located a bomb.
ห้อยต่าง
Protect it.
โอเค
ไม่เงียบจัด
ห้อยต่างอยู่
โดนล่างแดงแตก
เลดดอป
แอร์ตาย
ไอคิวเจ็บมาก
โอ้แอร์เจ็บเยอะมากไอ้เหี้ย แอร์เจ็บกันแดงเลสเลสจะดรอป
ถ้ามันอยู่ในแผ่นกูไปในตัว
รถาโถมสองตัวสองตัวแดงตัวแดง
รอเขาแดงอยู่รอเขาแดงอยู่
หลบเลยก็ได้หลบเลยก็ได้หลบเลยก็ได้
มีในตัวนิวแฮดถ้ามันอยู่นิวแฮดบอก เฮ้ยมีตัวอยู่ไมนิ่งไมนิ่งไมนิ่งโซลิดชั้นหนึ่ง
แดงลงแดงแดง
ไมนิ่งนะ
อือฮึ
ทามมิ่ง
มึงรู้ได้ไงวะ
ซีโฟยังอยู่ปะ
เออสแนปกูเฉยเลย
กูแตกกูตายแล้วเดี๋ยว
ซ้ายหมดเลยนิวแฮดเคลียร์อยู่
สวย
ตายหนึ่งมีตัวหนึ่ง เข้าแล้วดันเข้าแล้ว เพื่อนโดนแฟดเพื่อนโดนแฟด
นิวแฮนอยู่นิวแฮนอยู่นิวแฮน ดับไปเล่นไว้ได้ดับไปเล่นไว้ได้ ช็อปแล้ว นาแมทอยู่ช็อป
เออเปียโนละ
จะไปเปียโน นั่น แหละไอสัตว์เหยียบแท็บไป
Op four last stop standing.
อยู่ช็อปอีกตัวช็อปตัวท้ายช็อปช็อปตัวท้ายช็อปตัวท้ายนั่งอยู่
ตัวทิก้า
รอได้รอได้รอได้
หลบเลยฮายาไม่ต้องพี
Friendly, last operator standing.
เรียบร้อย
อยู่ช็อปนะอยู่ช็อปนะ
เดินเข้า เดินเข้าอยู่หน้าประตู
ไม่หลบแล้วก็ได้
อยู่หน้าประตู
Down to fifteen seconds.
อยู่บายาว บายาวกลาง
ได้เวลาได้ได้
Ten seconds
skylight กลาง skylight
เวลาได้ มันอยู่เฮ้ยยังยังไม่แพนยังไม่แพน
ดันซ้ายดันซ้าย
หลัง
เคาน์เตอร์
ดันซ้าย
หลังหลัง
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ชัวชัวชัว
Five seconds left.
เฮ้ยแผ่นแผ่นแผ่นต้องปิงแผ่นต้องปิง
แฟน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 ปิงห้าปิงห้าปิงห้าเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยสวยจีจี
สวยดี
Time limit expired.
เชียหายากูไม่ได้เล่นเลยสัตว์
อยากเอาคิวอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
อยากได้สักคิวเนี่ยไม่ได้เลย
ๆแล้วกูพากเป็นแข่งเลยฮายาไฟดิ้งที่เฟิร์สคิวอ่ะ
<laughs> คนละรุ่นคนละเกต คนละเบอร์คนละช่อง อ่ะไปเดี๋ยวเราไป YouTube กันต่อ วันนี้มีคิวไป YouTube นะ
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมกลับมา
ขอรีเกมแล้วก็ restream แป๊บ นะครับโอเคน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมานะครับ
ครับ
โอเค
เนี่ยผมรีเกมด้วยเลยเหรอ กูกูรีเกมกูจะได้เข้าเกมปะวะ